เสน่ห์ของเสื้อยืดวินเทจอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากขายมันเมื่อไหร่อ่ะ คุณจะขายไม่ออก แล้วคุณจะไม่มีความสุขกับมันอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากขายเมื่อไหร่เว้ยมันจะออก อ่ะมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ สอบถามครับแบบนี้เล่นกันเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับเป็นทีมเขาเรียกอเมริกันฟุตบอลนะครับ เรื่องราคาผมบอกก่อนตรงนี้นะครับ ผมไม่บอก ผมไม่รู้ เพราะว่าผมไม่เคยขาย ผมส่วนใหญ่ผมจะถัดไปในทางเสื้อวง แต่ตัวนี้ถ้าถามว่าแท้ปลอมไหม ตัวนี้เป็นเสื้อ Liquid Blue ของแท้นะครับนอกจาก
คือ
Liquid Blue เนี่ย
ไม่คือผมอะกล้องอยู่ใช่ไหม
จะทำเสื้อพวกวงดนตรีทำเสื้อพวกสวนสัตว์อะไรพวกนี้แล้ว
แต่พอผมดูกล้องอะ
ตัวนี้นะครับ
มัน แล้วไง
เขาก็ทำนะพวกเสื้อเป็นที่เป็นพวก souvenir ของพวกอเมริกันฟุตบอลนะครับ ตัวนี้ทำนะครับนะ ประเมินราคาให้หน่อยครับ เป็นเสื้อกันหนาวครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ คุณสังเกตนะ เป็นป้าย Gildan แบบนี้ แล้วเป็นเสื้อสเวตเตอร์อย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วมันไม่แพงอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะออกกระสอบค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไปเปิดกระสอบอาจจะตัวหลักสิบมาขายกัน100 200อะไรประมาณนี้ อย่างนี้ไม่แพงนะครับ ไม่ได้เป็นเสื้อวินเทจด้วยนะครับนะ ก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนะ แต่200-300บางคนขายอย่างนี้ถ้าขายในปริมาณที่เยอะก็ถือว่าคุ้มนะฮะ ตัวนี้อก 24 ยาว 30 เขาเล่นกันอยู่เท่าไหร่ อันนี้เป็นป้าย เดลต้าป้ายนี้ ป้ายเดลต้าโฉมนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณช่วง กลางๆถึงปลายๆ90 จริงๆ ผมมี Pink Floyd ลายนี้นะครับ แต่ผมมี Pink Floyd ลายเนี้ยแต่มันเป็น Pink Floyd ลิขสิทธิ์ของ Acme ACME เนี่ยนะครับ บางคนอ่านว่า Acme บางคนอ่านว่า ACME อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นงานที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียนะ แต่อย่างตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานอเมริกานะ แต่ ราคาแขนยาวนะครับ ราคาแขนยาว ผมมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นงานบล็อกที่2อ่ะของผมมันจะเก่ากว่า ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ต่อปี 1997 หรือเปล่านะครับ แต่ของผมมันมีตัว9จำปีไม่ได้แต่อยู่ประมาณ 90 กลางๆ ถึงไป ประมาณตั้งแต่ 95 ไปอ่ะ 95 96 97 ประมาณช่วงเนี้ยนะครับ Pink Floyd ลายเนี่ยนะครับ แต่ว่าป้ายจะอยู่ประมาณปลายๆน่าจะ 97 98 ตัวนี้อาจจะเป็นบล็อกที่2นะครับส่วนเรื่องราคาผมเคยขายตัวแขนยาวนะครับ ประมาณ 6,990 ราคาที่ผมขายเป็นแขนยาว 6,990 แต่ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจในเรื่องของราคานะครับ ต้องขออภัยด้วยแต่ตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับ เป็นของแท้จากยุคประมาณปลาย 90 แท้แน่นอนนะครับนะBrockum Made in China เล่นได้ไหมครับ เล่นได้ฮะเล่นได้นะ ผมเคยมีMegadeth ตัวหนึ่ง Brockum ผมพูดนิดนึงนะ Brockum ที่เป็น Made in China เนี่ยนะครับ Brockum ที่เป็น Made in China เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นงานที่ขายในประเทศออสเตรเลีย ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ Brockum ที่ขายในอเมริกานะ Brockum ที่ขายในอเมริกา ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Made in USA pure ๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ตอนอเมริกายุค 90 เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เสื้อที่เป็น Made in USA เนาะ เราเข้าใจกันดีเนาะ แต่พอประมาณช่วงหลังจากปี 93 94 95 ไปแล้วเนี่ย ใช้คำว่า ประเทศอเมริกาเนี่ยเรืองอำนาจ คนในประเทศรวยแล้วนะครับ เหมือนประเทศไทยเราแหละแต่ก่อนแล้วก็ ทำเองใช้เองกินเองในประเทศใช่ไหมฮะแต่สมัยนี้เป็นไง แรงงานพม่านะครับ แรงงานไทยใหญ่ต่างชาติเข้ามาทำ กัมพูชาเข้ามาเป็นในส่วนของแรงงานให้เราใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกันกับอเมริกาแต่ก่อนเขาก็ใช้แบบ เสื้อที่เป็นใช้เอง made in USA ทำเองบริษัทอเมริกันทำใช่ไหมใช้ Harley Davidson รถอเมริกัน เหล็กอเมริกันยามาฮ่าฮอนด้าไม่เอา anti กันในสมัยแต่ก่อนใช่ไหมฮะ อเมริกาก็เหมือนกันนะครับพอหลังจากนั้นก็จะใช้เสื้อที่ made in จากพวกต่างประเทศ แต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยนะครับออสเตรเลียในช่วงประมาณนั้นนะช่วงยุค 90 ตอนนั้นนะฮะออสเตรเลียเนี่ยคุณรู้อยู่ใช่ไหมว่าทวีปมันอยู่ตรงไหน ทวีปออสเตรเลียมันก็อยู่ใกล้ๆกับเอเชียเราเนี่ยนะมันไม่ไกลนะพวกออสเตรเลียมันไกลๆใกล้ๆเราเนี่ยดังนั้นเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นฝรั่งเหมือนกันนะครับเสพศิลป์เสพเพลงก็เสพเพลงฝรั่งเหมือนกันอะเนวาน่า
I laughed and shook his hand. I made.
พิงฟอยอะไรก็ฟังเหมือนกับอเมริกาเขาแหละแต่เขาเนี่ยของข้าวของเครื่องใช้ของเขาเนี่ยที่เขาใช้ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นเสื้อนะผมจะเจอเสื้อที่เป็น made in China เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็น made in Australia เองซึ่งเนื้อผ้ามันจะแตกต่างกับ Volcom ที่เป็น made in USA นะอย่างที่น้องเขาถามมาบอก Volcom ที่ made in China เนี่ยมันมาจากไหนวะมันเป็นเสื้อที่ถูกใช้และขายกันในประเทศออสเตรเลียนะครับ made in China นะครับประมาณนั้นนะ ขอความรู้ทีครับเพิ่งหัดถ้าสมมุติว่าเราได้เสื้อมาตัวหนึ่งเสื้อวงถ้าป้ายขาดเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตัวนั้นแท้หรือไม่แท้ อย่างที่ผมบอกครับเราสามารถดูสกรีนได้นะครับดูทรงเสื้อได้แล้วจะดีกว่าเดิมนะถ้าเราพอจะทราบว่าเสื้อตัวเนี้ยลายเนี้ยอยู่ในปีไหน พอเรารู้นะครับสมมติว่าเรารู้อยู่ปี 92 เนี่ยนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าปี 92 เสื้อวงประมาณอย่างเงี้ยมันทำลงบนป้ายอะไรบ้างในเสื้อ official แล้วถ้าเป็น bootleg เนี่ยเขาทำลงบนป้ายอะไรเราจะทราบหมดเลยเราจะแบบสามารถวิเคราะห์ได้หมดคือมันไม่ได้ว่าดูอย่างเดียวแล้วตอบว่าแท้หรือว่าปลอมนะ แต่เราไม่เกิดบางทีเราบางรายเราเกิดไม่ทันนะอย่างเสื้อ 70 เราเกิดไม่ทันเราไม่มีสิทธิ์ไปพูดนะครับว่าแท้ปลอมแต่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามีแนวโน้มหรือว่ามีโอกาสที่จะแท้ปลอมได้อย่างไร จริงๆนะถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมเนี่ยเกิดอายุ34ปีนะผมเกิดนะเอาปีเกิดนะผมเกิดปี 1987 และเกิดในประเทศไทย นะครับ 1987 ถ้างั้นผมจะบอกได้ไงว่าเสื้อปี 1986 เป็นต้นไปเป็นของแท้รู้ได้ยังไง ไม่มีสิทธิ์พูดคุณมีสิทธิ์พูดไม่ได้เพราะคุณเกิดปี 1987 คุณไม่เคยเห็นคุณไม่เคยใช้งานคุณไม่เคยจับแน่นอนคุณไม่มีสิทธิ์พูดไม่เห็นตอนผลิตไม่มีสิทธิ์พูดแน่นอนในเชิงวิทยาศาสตร์แต่ว่าเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ไงเราสามารถ ศึกษาย้อนกลับมาได้นะครับนี่คือความพิเศษของเสื้อยืดวินเทจเราสามารถศึกษาดูเทียบของแต่ละปีแต่ละปีมันย้อนกลับไปได้แต่เราต้องดูองค์ประกอบค่อนข้างจะหลายอย่างนะครับนะ ขออนุญาตดูนะครับตัวนี้เขาบอกว่ารบกวนตัวนี้หน่อยครับ เมทัลลิก้าลายนี้นะครับอย่างแรกที่คุณรู้นะอันนี้ป้ายผมไม่รู้นะยังไม่ได้กดซูมเข้าไปนะครับแต่ว่าป้ายตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายที่เป็น งานยุโรปนะครับส่วนใหญ่จะเป็น made in Greece หรือว่า made in Italy นะครับตัวนี้เรามาดูกันนะครับเห็นไหมตัวเนี้ยเห็นจางๆแล้วครับเขียนว่า made in Italy งานแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นงานยุโรปนะเป็นงานยุโรปนะเป็นเสื้อ bootleg หรือว่าเป็นของปลอมรุ่นเก่าในยุคสมัยนั้นนะครับ ที่บอกว่าเป็นงานยุโรปหมายความว่างานที่ผลิตและใช้งานกันขายกันในประเทศ
โอกาสผม เข้า โผล่
ฝั่งยุโรปนะประเทศกรีซโปรตุเกสเยอรมันอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับ จะเจอประมาณเนี้ยอิตาลีประมาณเนี้ยนะครับ จะเจอประมาณงานประมาณอย่างนี้นะครับ
ไม่พี่
ซึ่งเป็นของละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
ก็ผมอาจจะตกอีกแถบผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน
เป็นของละเมิดลิขสิทธิ์แต่ว่าได้รับความนิยมนะครับ นี่ ก็เป็นของวินเทจแท้แต่เป็นของปลอม
เอ้า
มี2นัยยะนะครับ ที่ผมบอก
ผมคนดี
เป็นของวินเทจไหมแท้ไหม เป็นของวินเทจแท้นะครับ เป็นของลิขสิทธิ์ถูกต้องไหมไม่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้เนาะให้เข้าใจเป็น2ประเด็นนะครับนะ ตอก1997โอเคนะครับ ป้ายดูต่อนะฮะคุณเอนาเมลนะฮะ เคิร์ต เขียนว่า Bradford Gallery ราคาไปถึงไหนแล้วครับอ่ะอย่างแรกนะครับ ผมจะให้ดูเสื้อลักษณะเสื้อตัวนี้ก่อนนะครับ เสื้อลักษณะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นงาน Bradford Gallery นะครับ ถ้าผม เขาเรียกว่าอะไรนะ Gallery ก็เราก็จะตีความหมายได้เป็นแบบคล้ายๆกับแบบเป็นแบบโชว์รูมเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ พิพิธภัณฑ์งานศิลปะอะไรเงี้ยพวกแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้นะครับ ซึ่งงานของ Bradford Gallery เนี่ยนะครับ มันจะทำลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะสกรีนเขียนว่า
อะไรวะ
Bradford Gallery ตรงหน้าอกด้านซ้ายนะครับ และด้านหลังเนี่ยจะเป็นเสื้อศิลปินนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นลายของ เคิร์ตโคเบน จริงๆเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ
ไม่ใส่ร้ายผมอ่ะ
อย่างที่ผมเคยผ่านมือนะครับ ผมมีของเคิร์ตโคเบน สตีฟวีเรวอน ผมมีจิมมี่เฮนดริก มีแอ็กเซลโรสนะครับ ที่ผมเคยผ่านมือมานะ มันจะเป็นสกรีนขาวดำแบบนี้ทั้งหมด และส่วนใหญ่นะฮะจะทำโดยป้าย Fruit of the Loom แบบนี้นะครับ ให้ความรู้อีกนิดนึงนะ ป้าย Fruit of the Loom แบบเนี้ย
เอาอะไรโหลดคลิปอ่ะ
จะอยู่ที่ประมาณช่วงปี 1987 นะ บางคนจะเข้าใจว่าเป็น 90 นะ ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 1987 ถึง 1 ประมาณ 1994 ส่วนใหญ่นะครับ แต่ตัว Bradford Gallery เนี้ยจะอยู่ประมาณช่วงปี 90 ถึง 92 เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลายๆลายนะครับ Bradford Gallery นี่นะครับ เห็นไหม อยู่ที่แคนาดานะแอนโทริโอเนี่ยนะครับ นี่ Bradford Gallery กันจะได้เห็นว่ามันมีลายไหนบ้าง นี่นะครับ มาดูกันนะครับ
ผมเดินลงมาใช่ไหมแล้วผมหันมาทางเฟซร้านผมอะมองเข้าไปทางซ้าย
ว่ามีลายไหนบ้างอันเนี้ยเป็นคอลเลกชัน หนึ่งที่ผมอยากจะชวนเก็บนะครับอ่ะอย่างนี้นะครับ เป็นผ้าขาว ส่วนใหญ่เป็นผ้าดำนะ ส่วนใหญ่เป็นผ้าดำนะครับ แล้วก็สกรีนด้านหลังนะครับถ้าคุณเจอ
แล้วผมกำลังจะเดินเข้าประตูผมเดินเข้าเลย
ผ้าขาวแล้วหรือว่าเจอสกรีนด้านหน้าเนี่ย คุณควรจะเก็บนะครับ มันมีอนาคตนะครับ แบบอย่างเงี้ยบางทีเราเล่นเสื้อยืดวินเทจนะ เราจะทราบนะครับว่า ในตลาดเนี่ยเขาเล่นอะไรกัน สังเกตไหม30,000 50,000 60,000แพงหมดเลยนะ แต่พอคุณซื้อปุ๊บ คุณขาดทุนทันทีอ่ะ คุณเจ๊งเลย แต่ไอ้เสื้อพวกเนี้ยเป็นเสื้อที่มีคุณค่าแล้วก็แบบ มันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ อย่างเงี้ย อนาคตมันค่อนข้างดี ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเสื้อยืดวินเทจเนี่ย ได้เสื้อยืดดี ได้เสื้อยืดสวย ได้เนื้อผ้าดีนะครับ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็ต้องประมาณอย่างนี้ผมจะสอนให้ดูนะ นี่ฮะ อันนี้เป็นเสื้อวงของเมทัลลิก้านะครับ ของ Bradford Gallery อันนี้เป็นลายหลังนะครับ อันนี้เป็นเสื้อของ Eric Clapton นะ Bradford Gallery นะ เห็นไหม Bradford Gallery นะครับ อันนี้เป็นของเคิร์ตโคเบน นี่ครับ อันนี้เป็นลายของ อันนี้เป็นลายของ ใครจอห์นเลนนอนนะครับจอห์นเลนนอนมีของมาดอนน่าด้วยนะครับ จริงๆมีหลายลายนะของ Bradford Gallery จริงๆที่ร้านผมนี่ผมมีตัวนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้เป็น Stevie Ray Vaughan นะ SRV จริงๆมี Axl Rose ด้วยนะ ผมก็มีที่บ้านอันนี้คือผมเคยผ่านมือมาอันนี้ผมก็เคยผ่านมา อันนี้เป็นของมาดอนน่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นของเจอรี่แกเซียนะครับ อันนี้เป็นของเจอรี่แกเซีย
ที่มันตายเหรอ
คือจริงๆมันมีหลายลายนะครับ มันมีของ Axl Rose ด้วย มีค่อนข้างหลายลาย แต่ที่เป็นที่นิยมก็เป็นเคิร์ตโคเบนนะครับ นี่นะครับนี่อันนี้เป็นของจอห์นเลนนอน สตีวีเรย์วอนตัวนี้สวยมาก จริงๆผมมีจิมมี่เฮนดริกก็มีนะ แต่ในรูปในอินเทอร์เน็ตนี่อาจจะหาไม่เจอเพราะมันค่อนข้างหายาก อีริคแคลปตัน ผมว่าผมเคยมีนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้แต่ตัวเนี้ยเมทัลลิก้าผมมี นะครับ เนี่ยผมจะพยายามจะเก็บงานพวกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างมีคุณค่าสำหรับผมพอสมควรเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้เขาถามว่า ของ Bradford Gallery ตอนนี้ราคาไปถึงไหนแล้วนะครับ เอาก่อนหน้านี้นะ ผมเจอตอนที่มันประมาณ 3,500อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมันจะมีช่วงหนึ่งนะ Bradford Gallery เนี่ยจริง Bradford Gallery เนี่ยพอมันแพงเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ เนวาน่าแพงมากเคิร์ตโคเบนเนี่ยแพงมากเนวาน่าแพงมากๆในไทยนะครับ มันทำให้ไอไลน์เนี่ยแพงไปถึงประมาณตัวละประมาณ7,000 ถึง 8,000 ซึ่งผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไป ผมก็เลยไม่ได้ตามงาน Bradford เลย ยกเว้นว่า จะไปดูใน eBay แล้วเจอราคาที่แบบหลุดๆอ่ะ2,000 2,500อะไรอย่างเงี้ยจะซื้อมาเก็บไว้ เพราะผมเป็นคนที่ชอบซื้อมาเก็บมากกว่า นะครับ เสื้อยืดวินเทจมันมีเสน่ห์ของมันนะ ถ้าคุณอยากขายแม่งจะไม่ออก แต่ถ้าคุณไม่อยากขายมันจะออก อันนี้คือ เสน่ห์ของเสื้อยืดวินเทจอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากขายมันเมื่อไหร่อ่ะ คุณจะขายไม่ออก แล้วคุณจะไม่มีความสุขกับมันอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากขายเมื่อไหร่เว้ยมันจะออก ขายแบบมีคนมาขอซื้ออ่ะ ไม่อยากขายแต่ได้เงินนะแต่ก็ยังเสียดายเสียดายมันจะเป็น feel อย่างเงี้ย นะครับเวลาไม่อยากขายจะ ออกง่าย แต่ถ้าวันไหนที่อยากจะขายเหลือเกินเนี่ยจะไม่ออกคุณสังเกตพฤติกรรมของตัวเองนะผมขายเสื้อมาไม่รู้เป็นกี่แสนตัวแล้วนะฮะ ทั้งหลักร้อยหลักโอ้ขายเยอะนะฮะเป็นหมื่นเป็นแสนตัว ผมสรุปได้ว่าถ้าอยากขายแม่งไม่ค่อยออกหรอกนะครับ แต่ถ้าไม่อยากขายเมื่อไหร่นะออกเร็วเลย อยากสอบถามหน่อยครับว่าตัวนี้มันแท้หรือปลอมโอเคนะครับ ตัวนี้ Linkin Park
But in the end, it doesn't even matter.
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้Linkin Park ตัวนี้นะครับเป็น Linkin Park ผลิตในปี 2001 นะสังเกตนะ อันนี้คือซูมใกล้ๆนะ สังเกตนะครับ ลองสังเกตดูนะเขาเรียกว่าคมคมสวยเลยนะ ตัวหนังสือค่อนข้างคมชัดแล้วก็สวยมาก แล้วก็สกรีนก็มี cracking แล้วก็มี detail ของรายละเอียดเห็นไหมครับ สีไม่กินกันเลยอะนะฮะ คือมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆจริงๆไม่ต้องดูหรอก ดูรวมๆง่ายแล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยทำปลอมเท่าไหร่หรอกนะ เป็นปี 2001 ตรงยุคนะครับ ป้ายที่เจอบ่อยๆก็คือป้าย Cinder Block ป้าย M&O ที่จริงๆจริงๆลายเนี่ยมันเจอป้าย MO เยอะนะ MO สีว่าตัวหนังสือสีฟ้าๆนะครับ MO เจอเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้นะครับ เป็น Official นะ ปี 2001 ปีนี้ปี 2021 ก็ 20 ปีแล้วก็เป็นสินค้าแท้ๆ ซื้อตัวนี้ก็เหมือนได้ ซื้อเสื้อของวงจริงๆอ่ะวงเขามีส่วนได้ส่วนเสียกับตัวนี้ด้วยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นของแท้ ส่วนราคานะครับ ผมเคยเจอตั้งแต่ 1,500 นะครับ เคยเจอตั้งแต่ 1,500 แล้วก็ราคาสูงสุดที่ผมเคยขายไป Linkin Park ลายนี้นะ ผมเคยขายไปประมาณ 4,600 บาท เคยขายไปประมาณ 4,600 นะครับ แต่ว่าราคาอาจจะวิ่งจริงๆ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,500 เนี่ยเยอะ แต่ผมขายได้ค่อนข้างได้ราคานิดนึงนะครับ อันนี้บอกกันตรงๆนะ แต่ว่าถ้าเจอราคาขายใน eBay ในอะไรเงี้ยอาจเจอที่ราคาประมาณ 1,500 40 ดอลลาร์ 30 ดอลลาร์ มีหลุดมาเรื่อยๆนะครับนะ ก่อนจะจากกันผมรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็กดฝากติดตาม YouTube ของผมด้วยนะฮะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆ ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
มึงก็ใช้ใบตีไปดิมึงจะเอาใบตีเหี้ยอะไรอีก